จุดพักรถบนมอเตอร์เวย์หมายเลขหกและหมายเลขแปดหนึ่งนะครับสองหมายเลขนี้คือหมายเลขหกก็คือไปโคราชนะครับหมายเลขแปดหนึ่งก็คือไปกาญจนบุรีตอนนี้นะครับเขากำลังเตรียมที่จะดำเนินการก่อสร้างจุดพักรถนะครับที่มีบนสายทางนะครับซึ่งรูปแบบก็สวยหรูอลังการมากเลยนะครับซึ่งเป็นแบบจุดพักรถที่สามารถเดินข้ามมอเตอร์เวย์ไปได้นะครับมีสะพานตรงกลางเนี่ยครับเป็นจุดพักรถแบบใหม่นะครับซึ่งบนสายทางที่มอเตอร์เวย์ที่กำลังมีอยู่ไม่เคยมีนะครับ